นุ๊ก ธนดล แจงสาเหตุเลิกนางเอกช่องวัน อาย ปรียานัฐ โต้แฟนคลับไม่ปลื้ม วันที่ 25 กันยายน 65 ที่โรงภาพยนตร์สยามภาวาลัยชั้น 6 ศูนย์การค้าสยามพารากอน นักร้องหนุ่มนุ๊ก ธนดลสิริแววคู่หูดูโอสาวหล่อสุดเท่ไปฉัตรนภาให้สัมภาษณ์ในงานประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติ สุพรรณหงส์ครั้งที่ 30 ถึงเรื่องที่ออกมาโพสต์ภาพตนเองกับแคปชั่นแบบเศร้าๆว่า จะไม่ย้อนเวลากลับไปแก้ไขแต่จะใช้เวลาที่เหลือเดินต่อไปเพื่อปรับปรุง ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ถามถึงเรื่องที่โพสต์แคปชั่น จะไม่ย้อนเวลากลับไปแก้ไขแต่จะใช้เวลาที่เหลือเดินต่อไปเพื่อปรับปรุง เกิดอะไรขึ้น อันนั้นง่ายๆเลยครับเข้าไปดูแคปชั่นในเน็ตแล้วเห็นมันโดนใจ อันนี้มันโอเคดีอะไรประมาณนั้นก็เลยเอามาโพสต์ ไม่ได้มีอะไรเลยไม่ได้นอยทุกวันนี้ปกติทำงานมีความสุขดีมากเลย ส่วนเหตุผลที่อยากโพสต์ข้อความนั้นเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่เราอาจจะเคยผิดพลาดมาก่อนในอดีต เลยรู้สึกว่าข้อความนี้มันดีนะที่แบบว่าเราก็ไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้ แต่ว่าต่อจากนี้เราก็สามารถที่จะเลือกทำในสิ่งที่ดีได้ เห็นข้อความที่คนเข้าไปแซะแรงว่า คนเดิมสันดานเดิมเปลี่ยนอะไรได้ไหม สำหรับคนแซะใช่ไหมถามว่ารู้สึกอะไรไหมจริงๆแล้วแต่ก่อนคิดนะแต่ว่าปัจจุบันนี้รู้สึกว่าเลือกโฟกัสคนที่รักเราดีกว่า หลังจากเอามาจับต้นชนปลายดูแล้วรู้สึกว่าคนที่รักและคนที่ให้กำลังใจเรามีปริมาณที่เยอะกว่ามาก เลยอยากที่จะถนอมใจที่พี่ๆเหล่านั้นมากกว่า ส่วนผมเองก็ไม่ได้ไปตอบโต้อะไร แฟนคลับของเราเข้ามาปกป้องเยอะ กลายเป็นดราม่าถล่มกันในโพสต์ จริงๆแล้วถามว่ารู้สึกดีไหมมันก็ตอบไม่ได้ เพราะเราก็ไม่ได้อยากให้พี่ๆเขาทะเลาะกัน แต่ก็อยากจะบอกพี่ๆที่มาปกป้องเราว่าขอบคุณที่มาปกป้องนุก แล้วก็อยากจะให้พี่เขาโฟกัสในตัวตนที่เป็นเราดีกว่า ไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะมาแซะหรือเขาจะมาดราม่าอะไร เลือกที่จะปล่อยผ่านดีกว่า สงสัยไหมว่าทำไมเขาถึงมาแซะเราแบบนั้น อันนี้ถ้าเกิดเราจะมองจริงๆมันมีหลายร้อยอย่างมาก ถ้าสำหรับคนที่เขาไม่ชอบเราหรือไม่รักเราอะนะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรถ้าเขาไม่ชอบแล้วยังไงเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ดี เราเลยเลือกที่จะไม่ไปเสพไปอ่านดีกว่า น้อยใจไหมที่เวลาโพสอะไรแล้วจะต้องมีประเด็นดราม่าแบบนี้ตลอด ตอบได้เลยว่าไม่ครับแรกๆเราอาจจะมีน้อยใจมีน้อยแต่ว่าหลังๆมานี้เรารู้สึกว่าเราเลือกเสพและเลือกอ่านสำหรับข้อความที่เป็นกำลังใจดีกว่า พอมีเหตุการณ์แบบนี้ การที่จะโพสอะไรหลังจากนี้มันทำให้เราเกรงไหม หลังจากนี้มันก็ไม่เกรงครับแต่ว่าที่เราจะไปเอาแคปชั่นในเน็ตมา เราก็คงต้องดูและต้องอ่านด้วยเพราะในบางแคปชั่นรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ถูกเสมอไป แล้วมันก็มีหลายมุมรวมถึงบางข้อความมันอาจจะกำกวมด้วยแล้วทำให้พี่ FC บางคนเข้าใจกันผิดอะไรประมาณนี้ อัปเดตเรื่องหัวใจหน่อยที่ก่อนหน้านี้มีคนจับจ้อง สรุปตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้โสดสนิทสิทธิ์สายหน้าเลยครับ ก่อนหน้านี้อาย ปรียานัฐออกมายอมรับว่าเลิกกับเราแล้วจริงเท็จเป็นยังไง ก็ใช่ครับก่อนหน้านี้เราก็มีเปิดใจคุยกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ยุติแล้วด้วยเหตุผลหลายๆอย่างที่เราอาจจะไม่ขอพูดแล้วกัน บางคนรู้สึกว่าทำไมจบความสัมพันธ์กันเร็วจัง จริงๆหลายหลายคนอาจจะคิดว่าเกี่ยวกับ FC หรือเปล่า FC หรือเปล่าที่ทำให้เราทั้งสองคนไม่ได้คุยกันต่อ เราอยากจะบอกเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับ FC เลย คนสองคนที่เปิดใจคุยกันมันก็อยู่ที่คนสองคนนี่แหละ ยืนยันว่าเลิกกันด้วยดีครับ โอกาสที่จะ return ล่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ ถามว่าตอนที่เลิกกันเสียน้ำตาไหม คือมันเข้าใจกันด้วยดีครับ แฟนคลับว่ายังไงบ้าง ให้กำลังใจหรือว่าดีใจ มันก็มีหลายๆความคิดครับแล้วแต่ว่าใครจะคิดยังไงก็ได้ แต่ตอนนี้ก็คือผมโสดแล้วถามว่าพร้อมเปิดใจใหม่หรือยัง ตอนนี้ทำงานครับ ทำงานแล้วมีความสุขครับ แต่ก็ไม่ถึงกับปิดตัวเอง ถามว่าในอนาคตจะต้องมีไหม จริงๆผู้ชายผู้หญิงทุกคนก็ต้องมีคู่อยู่แล้ว แต่ปัจจุบันนี้เราคิดว่าเราทำงานแล้วครอบครัวก็มีความสุขด้วย คนละทางก็มีความสุขด้วยพี่ที่ FC ก็ชอบเวลาเราทำงาน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ